สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยานะคะวันนี้เรามาเช็คดวงความรักค่ะสำหรับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนี้จะประกอบไปด้วยลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะการดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมค่ะก็ไม่อาจจะตรงได้กับหมดทุกคนนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะก็เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะแนวทางให้กับชีวิตเรานะคะค่ะก่อนพบคนทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ความรักค่ะเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ย การถือดาบเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ในช่วงนี้หรือว่าความคนที่โสดในตอนนี้นะคะพูดถึงเขาบอกว่า เหมือนคุณเองอาจจะ ตัดใครออกไปจากชีวิตคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า มันเขาเรียกว่าถ้า มันมีแล้วอ่ะมันทำให้คุณเป็นทุกข์อ่ะค่ะคุณเลือกคุณมีพลังอำนาจอยู่ในมือค่ะเลือกที่จะรักหรือว่าจะเลิกถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่า เหมือนคุณจะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะค่ะคุณจะเลือกใครนี่คุณตัดสินใจคุณเลือกได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็บอกว่าอาจจะเหมือนที่เจอความรักที่เหมือนเขาเรียกว่าเจอคู่แข่งค่ะหรือมีความ รู้สึก เจ็บปวดเหมือนกันค่ะแต่คุณก็เป็นคนที่ เข้มแข็งค่ะตัดใจได้เหมือนกันเพราะคุณรู้ว่าความรักเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของการที่ เหมือนการให้และการรับอย่างเท่าเทียมกันค่ะคือถ้าเรารักใครฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่เคยตอบสนองเราเลยค่ะแล้วเราจะมีไปทำไมค่ะในลักษณะคุณเป็นคนในลักษณะนั้นค่ะช่วงนี้ก็อาจจะมีคนนะคะระวังอาจจะเป็นถ้ามีนะคะก็จะมีเข้ามาเหมือนเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามค่ะหรืออาจจะมาเพียงแค่หวังผลประโยชน์อะไรค่ะซึ่งถือว่า ถ้าอย่างนี้ก็เข้ามาแล้วมันไม่จริงใจหรือว่าเข้ามาเพื่อหวังอะไรในตัวเราแค่นั้นก็ อย่าไป ให้ความสำคัญค่ะอันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ แล้วคุณเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูค่ะ คุณก็ยังมีเพื่อนมีฝูงนะคะมีมิตรภาพ ที่ดีๆค่ะหรืออาจจะมีคนเข้ามาเหมือนกันค่ะแต่ลักษณะมันก็อาจจะเป็นเหมือนหลายคนเนาะค่ะแสดงว่ามันอาจจะมีถ้ามีเข้ามาก็ เหมือนอาจจะมีเขาเรียกว่าเขามีอยู่แล้วบางทีเขาอาจจะเข้ามาอีกแต่เท่าที่ดูโดยรวมมันก็อาจจะหมายถึงว่าคุณเองก็มีความสุขค่ะถึงจะโสดแต่ก็โสดแบบมีความสุขไม่ ได้พบปะสังสรรค์หรือว่าได้ยังมีเพื่อนฝูงค่ะ คิงดาบ ดาบเยอะเหมือนกันนะคะ ธาตุสมก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันอ๋อดาบนี่มันธาตุลมค่ะแต่แสดงว่าจริงแล้วเรื่องความรักค่ะคุณเองเป็นคนที่ ตัดสินใจนะ จะรักจะเลิกนี่เรื่องจริงเลยนะคะค่ะคือถ้าไม่ใช่ก็คือตัดนะ จะถ้าใช่อยู่ต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าตัดทิ้งค่ะเพราะว่าถ้ามันมีรักแล้วมันมีแต่ความเขาเรียกไงคะมีแต่ปัญหามีแต่ความเครียด ก็อยู่เป็นโสดไปก่อน ค่ะ แต่ตัวคุณเองดูก็อยู่เหมือนยัง อาจจะยังมีความสับสนอะไรอยู่เหมือนกันนะคะสับสนนี่หมายถึงว่า บางทีก็อยากมีค่ะแต่บางทีก็เหมือนไม่อยากมีความรักค่ะเพราะคิดว่า ชีวิตอยู่ตอนนี้ก็ดีแล้วถ้าเจอคนไม่ดีก็อย่ามีเลยดีกว่าค่ะ ถามว่าคุณเป็นคนยังไง พูดไปแล้วนะคะพูดถึงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ผู้ชาย ส่วนมากส่วนใหญ่ก็คือปรารถนาแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะก็ถือว่าคุณจะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะคนที่ดีเป็นผู้หญิงที่ดีเหมือนพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านค่ะ แม่บ้านนี่หมายถึงว่า คิดว่าแต่งงานเป็นแม่ของลูกได้เลยนะค่ะ แต่ในเรื่องของความรักบางทีคุณก็ต้องอาจจะได้พบปะเจอคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นม่ายมาก็ได้นะคะค่ะเราอาจจะไม่ใช่แฟนคนแรกของเขาค่ะหรือตัวคุณเองเนี่ยเวลารักใครอะค่ะบางที รักด้วยหัวใจหรือจริงแล้วคุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำค่ะลองใช้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณตัวเองนะคะในการที่จะเลือกจะรักหรือว่าจะตัดสินใจรักใครสักคน แต่คุณก็ดูแล้วมีเกณฑ์เจอนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรัก จากการงานค่ะหรือว่าการเรียนหรือว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า จับงานไว้แสดงว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานอยู่เหมือนกันเนาะค่ะ แล้วเหมือน มันจะเป็นยังไงนะคะเรื่องความรัก อาจจะมีเข้ามานะดูแล้วนะคะพูดถึง มีนะคะแสดงว่าคุณจะมีคนเข้ามาแล้วจะเป็นพัฒนามันจะเหมือน การจะมีการพัฒนาไหมจริงเมื่อมองดูแล้วนะคะมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่เหมือนกันค่ะแต่ คุณสองคนเนี่ยครับพูดถึงเนี่ยบางทีอาจจะก็เรียกว่าปากแข็งค่ะ หมายถึงตัวคุณหรือว่าคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่เงียบๆเก็บความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกแต่เขาก็ปรารถนาห่วงใยคุณอย่างจริงใจค่ะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นแบบ เคยเจอกันค่ะเคยผูกพันกันมาในอดีตชาติค่ะมันก็เลยเขาเรียกว่ามันก็เลยตามกลับมาเจอกันค่ะมาเจอกันมันก็มีความรู้สึกความผูกพันเหมือนกับเราเคยเจอคนคนนี้นะค่ะอาจจะเป็นรู้สึกว่า คนคนนี้รู้สึกจะไม่คุ้นหน้าเหลือเกินเพราะคุณเคยเจอเคยมีความผูกพันกับเขามาแล้วค่ะก็เท่าที่ดูนะคะก็ถือว่า เป็นช่วงที่ดีเหมือนกันค่ะแต่คนนั้นจันมองว่าแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะเป็น อาจจะเป็นคนม่ายมาเหมือนกันนะค่ะแต่ก็ถือว่าเขาเป็นคนจิตใจดีค่ะแต่ก็ความรักจะว่าไปนะคะมันก็มีทั้งสุขทุกข์มันเป็นเรื่องปกติค่ะ นี้เรามาดูกันต่อนะคะที่ไพ่ Power of Love จะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักของคนโสด expression ก็คือเหมือนคือการให้แสดงออกค่ะ ให้แสดงออกถึงความคิดนะคะแล้วก็ ทำให้มันเป็นรูปธรรมมันมาให้มันชัดเจนมากขึ้นค่ะบางทีเขาบอกว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ มันไม่มีอะไรอะค่ะที่ว่าจะสำคัญไปกว่าการที่เราอะค่ะ มองเห็นความรักอะมันยิ่งใหญ่กว่า สิ่งที่เป็นจริง ค่ะ ความรับผิดชอบ responsibility ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าระวังความคิดของคุณนะคะแล้วก็ความรักที่คุณแสดงออกกับคนอื่นค่ะก็เหมือนเรามีความรับผิดชอบคือถ้าเราไม่ ยังไม่คิดจะชัดเจนกับเขาคุณก็อาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกไปอะไรให้มันทำให้เขามีความหวัง ดูไพ่ Romance Angel นะคะ Forgiving and Learning ค่ะ ก็ไพ่ก็จะบอกว่าถ้าคนที่เคยมีอดีตนะคะก็ให้ปลดปล่อยแล้วก็ เยียวยาตัวเองในอดีตค่ะ ด้วยประสบการณ์ที่คุณมีมากขึ้นนะคะมันอาจจะทำให้ เรียกว่าคนเราอ่ะบางทีมันก็ต้องผ่านประสบการณ์ความรักมามันจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ Let your friend help you ค่ะ ก็บางทีบอกความรักหรือว่าบางทีอาจจะมีเพื่อนแนะนำหรือว่าใครแนะนำมาให้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีปัญหาอะไรปรึกษาเพื่อนได้ ค่ะ แต่นี้เขาบอกมันเหมือนมีคำเตือนอะไรอยู่นะคะ ธงแดงนะก็มีอาจจะมีสัญญาณเตือนอะไรมาส่ง ข้อความมาที่อาจจะมีมาถึงคุณนะค่ะ อันนี้เรามาดูต่อที่ไพ่ นะคะ Love Oracle ก็จะสับยากนิดนึง ค่ะ ดูเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าเหมือน ความดึงดูดของคุณดูมันไม่ค่อยมีเลยนะคะ อาจจะเป็นรักความรักแบบทวินเฟลมค่ะดูซิคะเนี่ย Only time ค่ะ อ๋อมันเป็นเวลาที่เราจะบอกค่ะอาจจะหมายถึงว่า เป็นเวลาได้ถึงเวลาที่เราควรจะบอกค่ะในเรื่องของความรักเนาะค่ะ ได้เวลาแล้วอะไรอย่างนั้นก็ได้ ทีนี้เรามาดูไพ่ Whisper of Love นะคะจะบอกอะไรเรื่องความรัก Love who you are ค่ะคุณก็มีจิตวิญญาณนะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า รักอะค่ะเหมือนให้รักค่ะว่าคุณเป็นใครคือเหมือน ต้องรักในสิ่งที่ตัวเราเป็นอะค่ะ มันก็คือเหมือนการรักตัวเองด้วยเหมือนกันนะค่ะ ค่ะเขาบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วฝันถึงอนาคตเมื่อเราฝันทุกๆสิ่งเป็นไปได้ค่ะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับความรักคนโสดค่ะมาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะ เท่าที่ดูก็ถือว่าความรักของคุณกับเขานะคะจะแต่งงานหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยแสดงว่าน่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา อย่างราบรื่นหรือเขาเรียกว่าค่อนข้าง มีโอกาสมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันค่ะใกล้จะถึงความฝันความสำเร็จเนาะค่ะ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนกันก็มองว่านะคะที่เคยคบกันมาค่ะ แต่มันก็เหมือนจะอาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่า คบมานานนี่ถ้าเป็นคนที่เหมือนความรักไม่ค่อยชัดเจนนะคะก็จะรู้สึกว่ามันคบมานานค่ะ มันทำไมมันดูแล้วมันยังนิ่งๆมันยังไปเรื่อยๆค่ะแต่เท่าที่ดูคนมีแฟนแล้วก็ถือว่ามีโอกาสนะคะที่จากการที่คุณคบกันมาค่ะมันก็เพราะว่าน่าจะเริ่มมีเรื่องของการพูดคุยค่ะพูดคุย อันนี้มองว่าเขาเรียกว่าการในเรื่องของการทำ อะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะก็แสดงว่าอาจจะมี ถึงไม่ได้มีพิธีค่ะอาจจะมีการตกลงกัน จดทะเบียนหรือว่าทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่ด้วยกันให้มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะหรือว่าคนที่มีคู่แล้วค่ะถ้าอยู่ด้วยกันเฉยๆก็อาจจะจดทะเบียนหรือว่ามีการทำธุรกรรมค่ะ ทำเกี่ยวกับกฎหมายร่วมกันนะคะค่ะ แล้วมาดูต่อนะคะเอาที่ดูก็ยังถือว่าไม่มีอะไรนะคะ ค่ะ แต่ทำไม เหมือนใคร อาจจะในความรักในความเป็นคู่นะคะอาจจะมีใครบางคนที่เคยทำให้ใครอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก เคยเหมือนผิดหวังค่ะหรือทำให้เขาทุกข์ใจค่ะก็แสดงว่าเหมือนยังมีบางคนที่ยังไม่ลืมความหลังค่ะหรือบางคนยังรู้สึกผิดค่ะกับในเรื่องของความรักค่ะ ที่เราเคยทำ คนมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนะคะค่ะมีบุตร บริวารลูกน้องอาจจะเป็นบุตรชายนะคะ แต่ในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วค่ะก็เขาเรียกว่าบางคู่นะคะ อาจจะ เหมือนจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่าง ทำอะไรทำจริงแล้วทุ่มเทค่ะบางคนก็อาจจะมุ่งกับงานหรือบางคู่ค่ะ อาจจะมีนิสัยที่คล้ายกันคือไม่ค่อยยอมกันไม่ค่อยลงให้กันค่ะต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะกันซึ่งถ้าในเรื่องของความรักก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรค่ะกับการที่เราจะมาเอาชนะคนที่เรารักค่ะ ถ้าคุณ มีความ คนมีคู่หรือมีแฟนแล้วก็ต้องระวังนะคะคุณอาจจะไปเจอคู่หรือเจอแฟนค่ะถ้าเกิดว่าทำผิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เรียกว่า พร้อมที่จะตัดได้ทันทีนะคะเพราะเป็นคนที่เด็ดขาดค่ะถือดาบแล้วก็ถือว่า ตัดสินใจแล้วค่ะ จะยังไงฉันเลือกแล้วค่ะ บางทีอาจจะยังเพราะอาจจะมีบางคู่ที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่กันด้วยกันเนื่องจากอาจจะ เขาอาชีพของเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางค่ะก็เลยอยู่หรือว่าอยู่ไกลกันค่ะ ก็เลยต้องมีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร กันผ่านทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างนั้นมากกว่าค่ะ ค่ะ Emperor คู่ของคุณช่วงนี้พูดถึงนะคะ ความรักคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเนี่ย แสดงว่าคู่หรือแฟนของคุณช่วงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นนะแต่จริงเขาจะบอกว่าเขาถ้าเขารักใครก็รักจริงนะคะ รักใครรักจริง แต่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงอีโก้สูง เพราะฉะนั้นบางครั้งในเรื่องของความรัก เราต้องยอมให้เขาเป็นผู้นำค่ะ แต่ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่มั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะหรือคนรักของเรานะคะเขามีโอกาสที่จะในเรื่องงานค่ะก็มีโอกาสที่เขาจะเติบโตหรือเพราะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะก็ถืออันนี้เป็นความรักโดยภาพรวมก็ถือว่า ยังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากค่ะเพียงแต่อย่าทำอะไรผิดถ้าผิดแล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะมีคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า ตัดสินใจค่ะแล้วถ้าตัดสินใจแล้วก็เด็ดขาดค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ Power of Love นะคะจะบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับความรัก ของคนชาวธาตุไฟ Kindness ค่ะก็จะมาสอดคล้องกันตรงนี้นะคะ เหมือนเขาเรียกว่าความรักนะคะ ให้ เหมือนคือให้ kindness ก็คืออ่อนโยนค่ะ อาจจะเป็นคนแข็งนิดนึงค่ะก็อ่อนโยนหรือว่ามีจิตใจที่เมตตาหรือว่าการให้อภัยก็ได้นะคะ ค่ะ Harmony ค่ะ ก็แสดงว่าเขาบอกคุณก็สามารถที่จะ ไงคะเรื่องความรักให้มันสมดุลกันได้นะคะกับทุกสิ่งคือสมดุลในเรื่องของความรักกับเรื่องอื่นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวค่ะ respect ค่ะ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่า เราก็ให้คุณค่าคนอื่นเพราะทุกแต่ละคนน่ะเขาจะมีเหมือนยูนิคมันก็คือมันแต่ละคนมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันมันไม่เหมือนกันเราต้องเคารพในความเป็นตัวของเขาค่ะ มาดูที่ไพ่ Romance Angel นะคะ Keep an open mind ค่ะ ก็เขาบอก คู่บางเขาเรียกว่าคู่หรือว่าคนรักของคุณนะคะบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีเขาเรียกว่า มีสเปคหรือว่าความคาดหวังอะไรเนี่ยที่มันแตกต่างจากที่ คุณคิดหรือว่าหวังหรือว่าจากคนอื่นค่ะ อันนี้ก็บอกแล้วก็ให้มองนะคะมองในแง่มองให้คิดบวกอะค่ะแล้วมันจะนำพาให้คุณมีความสุข อันนี้ก็บอกเหมือน this cloud be the one ค่ะ เหมือนคุณได้พบ คนที่คุณ ตามหามันจะเขาเรียกว่า ตามหาจนเจอแล้วอะค่ะคนคนนี้ค่ะอาจจะเป็นเหมือนคู่แท้หรือเป็นคน รักที่ในแบบที่คุณตามหาแล้วคุณได้เจอเขาแล้วค่ะ ต่อมานะคะมาดูไพ่Love Oracle ไพ่จะแย่ อ๋อดูสินี่ค่ะเนี่ย ความรักอยู่ในกรอบรูปหัวใจนะคะผู้หญิงผู้ชายหัวชนกันค่ะ Romance Cupid Arrow Strike ค่ะ เหมือนก็เลยอันนี้เขาบอกว่า Cupid นะคะเขายิงธนูแล้วนะค่ะยิงศร รักให้คุณแล้วค่ะ ให้คุณ ก็เรียกว่า มีเวลาที่ใช้ความสุขอยู่ร่วมกันนะคะ ค่ะอันนี้เขาบอกมันเป็น reflection ก็เหมือนการสะท้อนกลับนะคะค่ะคือเวลาเนี้ยมันเขาบอกต้องให้ พื้นที่แต่ละคนมีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนค่ะความไว้ใจแล้วก็ความศรัทธาความเชื่อมั่นค่ะมันจะทำให้ความรักมันออกมาดีที่สุด นี้มาดูไพ่ Whisper of Love นะคะ ค่ะ เขาบอกว่าการสัมผัสนะคะมันมีความหมายมากเลยค่ะเพราะบางคนบางคู่ อาจจะอยู่ด้วยกันมานานจนบางทีความรัก มันไม่ค่อยหวานไม่ค่อยได้มีการเหมือนปฏิสัมพันธ์อะไรกันค่ะอาจแค่เหมือนจับไม้จับมือกันก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ Appreciate this moment ค่ะ บอกว่าทุกสถานการณ์นะคะมันเป็นโอกาสที่จะทำให้ มันโตขึ้นแล้วก็ได้พบรักที่แท้จริงค่ะก็แสดงว่าเขาเรียกว่าเหมือนคนเราอะค่ะให้มีความสุขหรือว่าชื่นชมกับสิ่งที่ มีค่าหรือว่าสิ่งที่อยู่กับเราในปัจจุบันค่ะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับ คนชาวธาตุไฟค่ะประจำเดือนพฤศจิกายนชอบนะคะฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ